การบอลร่อนข่าววันนี้ขอนำเสนอในท้องเรื่องโรเมโอลาเวียของดีที่ไม่ควรปล่อยตกชั้น หากชื่นจิตชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆช่วยกดเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะครับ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 ตลาดซัมเมอร์นี้ชื่อของโรเมโอลาเวียกองกลางเซาท์แฮมป์ตันถูกพูดถึงกันเยอะมากหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้สะเด็ดสะเดาเร้าใจเป็นประกายแสงสว่างท่ามกลางฤดูกาลอันมืดมิดของทีมนักบุญแน่นอนว่าโดยผลงานแบบนี้ลาเวียอาจไม่ได้ร่วมชะตากรรมกับต้นสังกัดปัจจุบันในการลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้าเพราะว่ามีหลายทีมกำลังหมายตาจะคว้าตัวไปเสริมแกร่งขณะเดียวกันเองเซาท์แฮมป์ตันก็คงจะรั้งไว้ไม่อยู่เพราะสถานะทีมเป็นรองหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมคงต้องปล่อยมือไปวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับโรเมโอลาเวียให้มากขึ้นนะครับว่าเพราะเหตุใดทำไมหลายสโมสรใหญ่ในพรีเมียร์ลีกถึงยากจะได้ตัวเสียเหลือเกินฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับลาเวียลงสนามไป สองพันสองร้อยสามสิบ นาทีในพรีเมียร์ลีกมากสุดเป็นอันดับสี่ในบรรดานักเตะเซาท์แฮมป์ตันด้วยกันมีเพียงเจมส์วอร์ดพราวกัปตันทีมเกวินบาซูนูและคายวอลเกอร์ปีเตอร์สที่ลงสนามเยอะกว่ากองกลางชาวเบลเยียมได้รับคะแนนความสามารถจากเว็บไซต์สถิติดังอย่าง WhoScored หกจุดห้าหก คะแนนจัดอยู่ในลำดับ เก้า ของสโมสรเซาท์แฮมป์ตันแต่เมื่อเทียบกับนักเตะอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยกันในพรีเมียร์ลีกลาเวียทะยานขึ้นมาเป็นอันดับสองหรือรองแชมป์เลยนะครับอดีตดาวเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้จบฤดูกาลที่แล้วด้วยสถิติเกมรับอันยอดเยี่ยมเมื่อเข้าแท็กเกิลไป หกสิบ ครั้งตัดบอล สามสิบสาม ครั้งบล็อกลูกยิงได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งนับเป็นตัวเลขสูงสุดในบรรดาผู้เล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ในพรีเมียร์ลีกทุกสถิตินั่นคือเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวลาเวียที่หมายมั่นปั้นมือจะเอามาช่วยงานฟาบินโญที่กำลังจะอายุ สามสิบ ปีแล้วดาวเตะวัย สิบเก้า ปีสามารถชิงบอลคืนมาในพื้นที่แดนสุดท้ายของสนามได้ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้งมากสุดอันดับ สิบสอง ของพรีเมียร์ลีกหากได้ประสานงานกับเดคแลนไรซ์ที่ทำไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งเมื่อปีที่แล้วการครองบอลสู้กับอาร์เซนอลในปีหน้าคงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากลำบากเหลือเกินขณะเดียวกันนี่ก็จะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับมาริซิโอโปเชตติโนที่คาดว่าจะเข้ามาติดตั้งระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ให้กับเชลซีในฤดูกาลหน้าไม่เพียงเท่านั้นลาเวียยังมาพร้อมกับสถิติเคลียร์บอล ยี่สิบสาม ครั้งมากสุดอันดับสามในบรรดาผู้เล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ของพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็น ranking เดียวกับการผ่านบอลสำคัญที่ทำได้ สิบหก ครั้งด้วยสถิติอันยอดเยี่ยมแบบนี้และความสามารถอันหลากหลายเช่นนี้เพื่อนๆคิดว่าโรเมโอลาเวียจะไปได้เสียกับทีมไหนกันครับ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 